พระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่เขามีชื่อเป็นหนึ่งในนักแสดงละครเรื่องกลกิโมโนทางช่องสามโดยเจ้าตัวนั้นจะต้องประชันบทบาทกับสองซุปเปอร์สตาร์อย่างเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตและชมพู่อารยาเอฮาเกตครับ
ออกอาการตื่นเต้นและดีใจอยู่ไม่น้อยสำหรับพระเอกหนุ่มเคนภูภูมิพงษ์ภานุ หลังจากเพิ่งรู้ข่าวดีว่าตัวเองนั้นมีชื่อเป็นหนึ่งในนักแสดงของละครเรื่องกลกิโมโนทางช่องสามซึ่งต้องมาประชันบทบาทร่วมกันกับสองซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังของเมืองไทย อย่างเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตและนางเอกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตโดยมีคิวเตรียมเปิดกล้องถ่ายทำกันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วค่ะ ขณะที่การได้มาเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ แม้เคนนั้นจะเผยว่ารู้สึกเกรงเป็นอย่างมาก แต่ทั้งนี้ก็นับเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้พัฒนาฝีมือของตัวเอง โดยตอนนี้เจ้าตัวยังแว่วๆด้วยว่าเตรียมวางแผนจะไปเรียนคอร์สการแสดงเพิ่มเติม เพื่อถ่ายทอดบทบาทของตัวละครในเรื่องนี้ออกมาให้อย่างดีที่สุดค่ะ
ก็เพิ่งเพิ่งทราบมาเร็วๆนี้เองครับผมตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้เล่นกับพี่เบิร์ดเพราะว่า เหมือนเขาเป็นไอดอลของแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เหมือนก็อาจจะทำให้เราได้พัฒนาฝีมือฝีมือขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ เกรงครับเกรงได้แค่แค่ได้แบบ เห็นรายชื่อนักแสดงก็ ก็ค่อนข้างที่จะเกรงแล้วครับผมเคยเจอพี่เบิร์ดครั้งหนึ่งครับเมื่อไม่นานมานี้เองครับ เจอโดยบังเอิญครับผมที่ที่เคนไปถ่ายละครแล้วก็พี่เบิร์ดเหมือนจะมาถ่าย เหมือนจะมาถ่ายอะไรสักอย่างแล้วก็ได้บังเอิญเจอกันครับกลกิโมโนมั้งน่าน่าน่าชื่อนี้นะ ก็ต้องพยายามให้มากๆเลยครับ ก็ต้อง ต้องต้องเต็มที่มากๆอีกอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ถือว่า ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆครับที่ที่ได้รับเล่นละครแบบที่มีแบบพี่ๆเก่งๆอย่างนี้ครับผมตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่า เราเองก็ไม่คิดว่าเราจะได้เล่นกับทั้งพี่เบิร์ดทั้งพี่ชมพู่แล้วก็พี่ๆอีกหลายคน ซึ่ง เราเองก็ไม่เคยร่วมงานมาก่อนครับผม
แต่ก่อนจะไปถึงละครกลกิโมโนนั้น เหล่าแฟนคลับของพระเอกหน้าหยกคนนี้ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับผลงานทางจอแก้วเรื่องใหม่ของเขา ที่กำลังออนแอร์อยู่ขณะนี้อย่างลูกทาสไปก่อนก็แล้วกันค่ะ